สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Tenjo buffet นะคะ วันนี้เราเลือกเป็นแพ็ค Seafood Lover 599 เน็ตค่ะ วันนี้มาช่วงเย็นมากัน 2 คนนะคะ เพราะว่าพาน้องไบร์ทมาซื้อรองเท้านักเรียนค่ะ จะเปิดซัมเมอร์แล้วรองเท้าใส่ไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราอาหารมาเสิร์ฟนะคะ ตอนนี้อาหารและของสดทยอยมาเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้ซุปมิโซะวาซาบิถั่วแระญี่ปุ่นนะคะ น้องไบร์ทเลือกเป็นชามะนาวที่เป็นส้มยูสุเย็นนะคะ มีปลาหมึก มีกุ้งแม่น้ำผ่านะคะ มีสามชั้นเบคอน หมูชาชูค่ะ สันคอสไลด์นะคะ อาหารและของสดทยอยมาเสิร์ฟนะคะ น้องไบร์ทหิวมากแล้วค่ะตอนนี้ โอ้ยรอไม่ไหวแล้ว ระยะเวลาทาน 2 ชั่วโมง สั่งอาหารได้ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ วันนี้เรามาช่วงเย็นเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอย่างอาหารก่อนนะคะ ซูชิหน้าต่างๆ ทยอยมาเสิร์ฟแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็นำเนื้อสัตว์ลงย่างแล้วค่ะ น้องไบร์ทท่าจะหิวมากเลยนะคะ หอยนางรมเกาหลีมาเสิร์ฟแล้วนะคะ หอยนางรมเกาหลี หอยนางรมเกาหลีนะคะ สดๆเลยค่ะ น้องไบร์ทไปตักผลไม้และเจลลี่มาเพิ่มแล้วนะคะ ซูชิมาส่งเพิ่มแล้วนะคะ ซูชิคีบหอยเชลล์อร่อยค่ะ อันนี้ซูชิกุ้งต้มชีสนะคะ อาหารทยอยมาเสิร์ฟเพิ่มนะคะ เนื้อสัตว์ทยอยมาเสิร์ฟเพิ่มค่ะ หอยเชลล์เนยกระเทียมนะคะ หอยนางรมเกาหลีมาเสิร์ฟเพิ่มนะคะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยค่ะ น้อง